ท่านกำลังอยู่กับ WBTV นะครับวันนี้เราออกนอกสถานที่มาที่กองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งคณะประกอบด้วยท่านกองทัพภาคที่หนึ่งแล้วก็ท่านรองประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับวันนี้เราจะเดินทางไปลงพื้นที่จะไปลงตรงจุดไหนขอรับฟังจากความกองทัพภาคที่หนึ่งเลยครับผมท่านครับผมขออนุญาตเรียนท่านขอทราบชื่อด้วยครับผม
ครับผมพลโทอุดมเดช สีตบุตรแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ
ทีนี้การเดินทางไปในครั้งนี้ไม่ทราบว่าท่านได้วางแผนในการที่จะไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปช่วยเหลือยังไงบ้างครับผม
ครับในวันนี้ได้รับความกรุณาจากผู้มี จิตใจที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือทางสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางกรมสุขภาพจิตแล้วก็ส่วนอื่นๆที่มาร่วมกับคณะด้วยนะครับก็โดย มาร่วมกับทางกองทัพภาคที่หนึ่งได้จัดรถสนับสนุนให้ซึ่งทางคณะก็จะได้ไปดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะครับแล้วก็มีการ ซ่อม สิ่งอุปกรณ์หรือยานพาหนะต่างๆนะครับ โดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้านะครับ พระพระนครเหนือนะครับ แล้วก็ในส่วนของกรมสุขภาพจิตด้วยนะครับ ก็คงจะมีทั้งเรื่องของการออกหน่วยแพทย์ในเรื่องของการซ่อมแซม สิ่งของยานพาหนะของประชาชนที่เดือดร้อนแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการ แจกจ่ายอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยซึ่งการเดินทางในวันนี้ก็ เลือกไปในพื้นที่ของเขตบางแคซึ่ง ผลกระทบจากการ ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยก็เริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับก็ครับ
ขออนุญาตเรียนเรียนถามท่าน รองประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติท่านภรณีเลียนุตพงศ์นะครับอยากจะทราบว่าทางสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้รับองค์ความรู้ยังไงจึงได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปร่วมในโครงการนี้ด้วยครับผม
จริงๆเนี่ยโครงการนี้ไม่ไม่ได้จากว่าเราเห็นความเจ็บปวดของประชาชนที่ประสบอุทกภัยนะคะเราก็จึงคิดว่าสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติยืนข้างประชาชนเมื่อยืนข้างประชาชนเมื่อเวลาประชาชนทุกข์ร้อนเราก็ทุกข์ร้อนร่วมด้วยก็เลยมาขอความอนุเคราะห์จากกองทัพภาคที่หนึ่งค่ะโดยที่ขอให้ท่านสนับสนุนกำลังพลแล้วก็รถนะคะท่านก็กรุณากับสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอย่างยิ่งแล้วก็สภาที่ปรึกษาเราก็รวบรวมเงินจากสมาชิกนะคะเราก็จัด ถุงบริจาคแล้วก็ เรียนเชิญท่าน อธิการบดีมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือขอความร่วมมือในเรื่องของการส่งนักศึกษานะคะเพื่อจะลงไปดูเรื่องไฟนะคะไฟฟ้าบ้างนะคะแล้วก็เรื่องซ่อมเครื่องยนต์รวมทั้งเรือยนต์หรือแม้แต่การที่จะต้องเยียวยาหลังที่จากน้ำท่วมหายแล้วเนี่ยค่ะบ้านไหนจะซ่อมจะสร้างอะไรพระจอมเกล้าเนี่ยออยู่ในโครงการที่ทำได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยก็มีโครงการ ทำสุขาลอยน้ำเนี่ยก็ทำร่วมกับ เอส ซี จี แต่อันนั้นก็ต้องทาง เอส ซี จี จะเป็นผู้บริจาคเอง แต่ว่าทางพระจอมเกล้าเป็นผู้ผลิตให้นะคะ แล้วก็เราก็ได้ความอนุเคราะห์จากคุณหมอนรงค์ ณรงค์ สหเมธาพัฒน์ค่ะ ซึ่งท่านเป็นอธิบดีกรมสุขภาพจิต ท่านก็ให้การสนับสนุนส่งคุณหมอมานะคะ ท่านชื่อคุณหมอวรงค์ จันทรศักดิ์จากโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ แล้วก็ส่ง น้องคุณหมอแดง ซึ่งเป็นคุณหมอจากโรงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ ท่านก็มาเป็นคือว่าวันนี้นะคะไปรักษาทั้งกายทั้งจิต แล้วก็รักษาบ้านด้วยค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งก่อสร้างรวมทั้งท่านแม่ทัพท่านอนุเคราะห์อย่างยิ่งท่านจะพาไปที่วัดที่เป็น โบราณสถานของเขต บางแคค่ะ ซึ่ง น้ำท่วมไปกี่เมตรแล้วคะท่านคะ
ก็ประมาณเมตรหนึ่งครับประมาณ
ค่ะนะคะ
ก็ขอบคุณท่านรองประธานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับในฐานะที่ทางสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับมีส่วนตรงส่วนนี้ขออนุญาตเรียนถามท่านนิดหนึ่งนะครับโครงการที่มีความเป็นมาอย่างนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ประสบภัยอย่างไรบ้าง
ครับก็ ทางมหาลัยตอนนี้ก็หลังจากดูแลป้องกันมหาวิทยาลัยคิดว่าโอกาสน้ำท่วมมีน้อยแล้วก็พยายามนโยบายทางการก็พยายามให้ช่วยเหลือสังคมนะครับก็ไปร่วมกับหลายๆส่วนวันนี้ก็ได้มีโอกาสร่วมกับสภาเศรษฐกิจแห่งชาตินะครับทางเราเป็นนักศึกษาเกี่ยวทางด้านช่างก็ต้องไปทำการสำรวจความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะครับเพราะว่าเรายังยังไม่ทราบพื้นปัญหาพื้นที่นะครับวันนี้ไปอาจจะช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนได้แล้วก็จะเก็บข้อมูลเข้ามารวบรวมที่มหาวิทยาลัยนะครับในขณะเดียวกันมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็ผลิตน้ำดื่มเพื่อจะไปแจกจ่ายเพิ่มเติมให้ นะร่วมสมทบไปด้วยเพราะว่าเข้าใจว่าประชาชนขาดเรื่องน้ำพอสมควร นะครับ
ครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตสรุปที่ท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับที่ท่านได้ถือว่าเป็นเจ้าภาพแล้วก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของว่าตรงไหนมีประสบการณ์มีภัยพิบัติอย่างไรหรือตรงส่วนไหนที่ท่านจะเอื้ออำนวยความสะดวกทุกอย่างนี่นะครับขอเชิญท่านสรุปปิดท้ายนิดหนึ่งครับในช่วงนี้ครับ
ครับผมคงขอขอบพระคุณในทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมซึ่งทางกองทัพภาคที่หนึ่งก็ทำในนามของกองทัพบกซึ่งก็เป็นกลไกหนึ่งของรัฐบาลนะครับที่จะพยายามช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจาก น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับก็ขอเรียนกับ ประชาชนโดยทั่วไปว่าพวกเราทุกคนก็คงจะต้องช่วยเหลือ สำหรับผู้ที่ประสบภัยในครั้งนี้กันให้เต็มความสามารถนะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พวกเราทุกคนจะร่วมกันทำได้ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาร่วมกันนะครับช่วย แก้ปัญหาของชาติในครั้งนี้ช่วยแก้ปัญหา ความเดือดร้อนของประชาชน โดย สามารถที่จะ ติดต่อมาทางกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับในการที่จะเดินทางไปช่วยเหลือประชาชนในจุดต่างๆซึ่งผมก็มีความพร้อมแล้วก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าทุกส่วนจะมามาร่วมกันในในการที่จะแก้ปัญหาในครั้งนี้ครับขอขอบคุณครับ
ไม่ทราบว่าเรายังพอมีเวลาอีกนิดไหมครับทางกรมสุขภาพครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนอกจากทางกองทัพแล้วก็กองทัพภาคที่หนึ่งสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สถาบันมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้านะครับแล้วก็มีทั้งภาคเอกชนด้วยจะขออนุญาตเรียนสัมภาษณ์ทางภาคเอกชนนิดหนึ่งว่าได้ข่าวอย่างนี้และมีความดีใจอย่างไรที่จะมีส่วนเข้ามาร่วมอนุเคราะห์สงเคราะห์ประชาชนที่กำลังประสบภัยอยู่ในขณะนี้ครับผม
ค่ะดิฉันก็พรรณีจารุสมบัตินะคะก็อยู่ในสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยจีนนะคะซึ่งในวันนี้สมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจจีนก็จะได้มามอบเงิน สามแสน บาทให้แก่กองทัพภาคที่หนึ่งเพื่อที่จะร่วมกันนะคะเพื่อที่จะร่วมกันแก้ภัยพิบัติครั้งนี้หรือร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชนนะคะเพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ที่ใกล้บ้านก็ใกล้จะถูกจะน้ำท่วมเหมือนกันแล้วค่ะก็รอรอรอน้องน้ำอยู่เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าเมื่อเมื่อประเทศเราเกิดภัยพิบัติอย่างนี้นะคะทุกอย่างทุกคนในประเทศก็ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะคะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการกองทัพหรือจะเป็นสภาที่ปรึกษาหรือแม้แต่ประชาชนธรรมดานะคะก็ต้องร่วมมือกันแน่นอนวันนี้ก็ได้นำน้ำดื่มได้นำสิ่งของต่างๆนะคะที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับคนในกรุงเทพหรือคนทั้งประเทศได้นะคะเราจะร่วมแชร์ความทุกข์ความสุขร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนในการเดินทางในครั้งนี้ขอให้ทุกท่าน อย่าได้พบกับน้องน้ำเต็มที่นะครับที่บ้านนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับครับท่านผู้ชมที่เคารพครับได้พบกับ ท่านทั้งหลายที่จะเดินทางไปร่วมกับผู้ที่ ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติทางน้ำนะครับซึ่งขณะนี้เราก็เตรียมตัวที่จะเดินทางไปนะครับซึ่งขณะนี้ก็ทางท่านแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับแล้วก็สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางทีมภาคของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้านะครับแล้วก็ทั้งภาคเอกชนหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งสื่อมวลชนมากมายด้วยกันจะเดินทางไปในวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอยุติการสัมภาษณ์ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับพบกันในช่วง น้ำท่วมนะครับไปดูที่น้ำท่วมสถานการณ์จริงเป็นอย่างไรจะนำมารายงานท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณครับ
จะพัฒนาตนต้องด้วยศีลสมาธิและปัญญา ร่วมพัฒนากายวาจาและใจกับรายการเยาวชนก้าวหน้าอย่างมีสุข
พบกับ Dr.Saen Chadaram อาจารย์นักจัดรายการวิทยุธรรมะที่อุทิศตัวเพื่อการศาสนามากว่า สามสิบ ปี ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับบุคคลที่ใช้หลักธรรมในการนำพาชีวิตสู่ความสุขที่แท้จริง ร่วมเรียนรู้หลักธรรมไปกับพวกเขาเหล่านี้ได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง TNN สอง True Vision ศูนย์แปด